มีความสุขมากๆ อาเล็กธีรเดช สุดปลื้ม แฟนคลับทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์วันเกิดให้ จัดเต็มสุดๆ อาเล็กธีรเดชสุดปลื้มแฟนคลับทำโปรเจกต์เซอร์ไพรส์วันเกิดให้ จัดเต็มสุดๆ ทั้งป้ายติดรถตุกๆ และจอยักษ์กลาง เอ็ม บี เค ทำเอาเจ้าตัวยิ้มแก้มปริ เวียนมาครบรอบอีกครั้งแล้วสำหรับวันเกิดของพระเอกหนุ่มสุดฮอต อาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธที่ล่าสุดแฟนคลับขอจัดเต็มให้สมกับความรักที่มีด้วยการเหมาป้ายหลังรถตุกๆ ติดโปรเจกต์วันเกิดให้ไหนจะการขึ้นจอรูปและคลิปของหนุ่มอเล็กกลางห้าง เอ็ม บี เค ใจกลางเมืองอีก เรียกว่าหนุ่มอเล็กมาตามเก็บโปรเจกต์ด้วยสีหน้าแห่งความสุขทีเดียว ด้านเจ้าตัวลงรูปและคลิปแบบจัดเต็มรวมถึงโมเมนต์เซอร์ไพรส์กับแฟนคลับสุดน่ารักอีกด้วย ซึ่งหนุ่มอเล็กเล่าว่างื้อปีนี้ แอท ทีเล็ก underscore เอฟ ซี มีโปรเจกต์ให้ในวันเกิดด้วย จริงๆแล้วแค่ความรักและการสนับสนุนที่ทุกคนมีให้มาตลอด เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วจริงๆ แค่นั้นมันก็มากเกินกว่าที่เราควรจะได้รับแล้ว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันทำให้เรายิ้มและปลื้มใจจริงๆ ขอบคุณทุกคนมากๆนะ รัก ช่วงนี้ใครแวะเวียนไปเจอโปรเจกต์เหล่านี้ ทั้งตุกตุก จอ แอล อี ดี ขับสลีปก็อย่าลืมถ่ายรูปมาอวดกันด้วย เมื่อคืน online meeting สนุกมาก แหกปากมากเสียงแหบเลย ถึงว่าได้เจอตัวกันแต่ก็ยังสนุกและอบอุ่นเนอะ คลิปสุดท้ายมีที่ไหนไปซื้อเค้กเอง เอามาปิดไฟเอง จุดเทียนเอง เซอร์ไพรส์เอง ร้องเพลงเอง ฮ่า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  แต่อย่างน้อยก็ได้เป่าเค้กกับทุกๆคน แถมเซอร์ไพรส์จากที่บ้านแฮปปี้แล้ว จากนั้นแฟนๆที่เห็นโพสต์ของหนุ่มอเล็กก็พากันมาอวยพรวันเกิดเจ้าตัว พร้อมกับบอกรักกันอย่างล้นหลามทีเดียว ขอขอบคุณภาพ ไอ จี เล็กธีรเดช ภาพแหล่งข้อมูลข่าว เดลินิวส์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ